หลักๆของโครงการนะคะ เราก็ต้องการที่จะ ศึกษาเกี่ยวกับว่าป่าสาคูเนี่ยค่ะมีการกระจายอยู่ในบริเวณไหนบ้างนะคะ ในพื้นที่ของจังหวัดที่ได้กล่าวไปข้างต้นนะคะ ซึ่งนอกจากดูถึงการกระจายเราจะดูถึงระบบนิเวศของป่าสาคูค่ะ ว่าเราพบได้ในพื้นที่แบบไหนนะคะ แล้วสถานการณ์การคงอยู่ของมันเป็นแบบไหนนะคะ ข้อมูลดังกล่าวเหล่านี้ที่เราศึกษาไปนะคะ เพื่อให้รู้ว่าณตอนนี้นะคะ สถานภาพของมันเนี่ยอยู่ในลักษณะแบบไหนอาจจะอยู่ในสมควรที่จะต้องฟื้นฟูไหมนะคะ บางพื้นที่เราจะพบว่าสาคูได้หายไปแล้วนะคะ จากในอดีตที่เคยมีอยู่เยอะมากนะคะ เนื่องจากการพัฒนาเนื่องจาก เขาเรียกนโยบายของภาครัฐนะคะ ที่เน้นเรื่องการพัฒนาเศรษฐกิจนะคะ ที่มุ่งให้ปลูกพืชเศรษฐกิจนะคะ จนหลาย ๆ พื้นที่หายไปนะคะ ซึ่งเราก็ได้ สะท้อนให้เห็นนะคะว่ามันอยู่ที่ไหนบ้าง ตอนนี้เราอยู่ที่ ตำบลช้างซ้ายนะคะอำเภอกาญจนดิษฐ์จังหวัดสุราษฎร์ธานีค่ะ แล้วก็คลองด้านหลังที่อยู่ติดกับ กลุ่มสาคูตรงนี้นะคะ ก็คือคลองพระปิดนะคะ จะเห็นได้ว่าลักษณะของสาคูที่เราเห็นอันนี้ค่ะ จะมีทั้งต้นเล็กต้นใหญ่แล้วก็ต้นที่สูงมากๆค่ะ โดยปกติเนี่ยการที่เราจะนำเอาสาคูไปใช้นะคะ เราก็จะใช้ได้ทั้งทุกส่วนนะคะของต้นสาคูไม่ว่าจะเป็นส่วนที่เป็นใบลำต้นนะคะ แล้วก็เปลือกของสาคูนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยพืชชนิดนี้นะคะ อาจารย์ให้ชื่อว่าเป็นพืชที่มีความเป็นความมหัศจรรย์มากๆนะคะ เพราะว่ามีประโยชน์เยอะมากนะคะ เฉพาะต้นของสาคูเองนะคะ สามารถนำเอามาใช้ประโยชน์ได้ทุกส่วนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นส่วนที่เป็นใบนะคะ ซึ่งอย่างที่เห็นก็คือเอามาทำเป็นจากมุงหลังคา ซึ่งในอดีตนะคะ ก็เกือบทุกบ้านนะคะ ที่มีต้นสาคูก็จะใช้จากนะคะ เป็นวัตถุดิบหลักในการทำหลังคานะคะ ส่วนที่เป็นใบนะคะ แกนกลางของใบก็ยังนำเอามาใช้เป็น ผลิตเป็นเครื่องมือเครื่องใช้นะคะสำหรับครัวเรือนได้นะคะ ก็เป็นจำพวกไม้กวาดนะคะ ลำต้นของสาคูเองนะคะ ก็จะมีส่วนผสมของแป้ง ซึ่งมีคุณค่าทางโภชนาการสูงนะคะ ก็เอามาใช้ประกอบในเรื่องของการทำขนมนะคะ เป็นขนมสาคูกวนนะคะ แล้วก็อีกหลาย ๆ ชนิดนะคะ ที่มีส่วนผสมของแป้งสาคูนะคะ
เอามาก็เหมือนแป้งธรรมดาเลยเขาก็เอามาละลายน้ำแล้วก็ใส่ในกระทะกวนทำเป็นขนมเปียกอะไรอย่างนั้นเลยขนมเปียกสาคูซึ่งกาทีหลังก็กวนกวนให้มัน แป้งสุกแล้วทีหลังเอาน้ำตาลใส่ เหมือนแป้งสาคูเด็กแค่เดี๋ยวนี้เขากวนแม่ใส่สาคูเม็ดเล็ก ตอนนั้นแหละเขาจะถ้าแก่แล้วเขาจะตัดเป็นท่อนท่อนเอามาทำเป็นตัวหนอน ตัวดวงตัวดวง
เชื่อว่าการที่เราถ่ายทอดนะคะเรื่องของสาคูนะคะให้กับคนทั่วไปนะคะหรือแม้กระทั่งคนรุ่นใหม่นักเรียนเยาวชนนักศึกษานะคะเขาจำเป็นที่จะต้องรู้มากเพราะว่าสาคูมีความโดดเด่นเป็นพืชเฉพาะถิ่นนะคะในพื้นที่ภาคใต้นะคะข้อมูลจากโครงการวิจัยนะคะที่เราได้ทำมานะคะซึ่งมีเป็นเอกสารเป็นเล่มนะคะก็จะช่วยกระจายความรู้นะคะเผยแพร่ความรู้ของสาคูนะคะให้กับคนทั่วๆไปนะคะให้กับหน่วยงานภาครัฐที่เกี่ยวข้องนะคะได้เล็งเห็นถึงประโยชน์ของพืชชนิดนี้นะคะแล้วก็ส่งเสริมสนับสนุนให้มีการใช้ประโยชน์ต่อไปนะคะรวมถึงการอนุรักษ์นะคะให้มีการคงอยู่ของป่าสาคูนี้นะคะให้คู่นะคะกับชุมชนท้องถิ่นสืบไปนะคะ ฝากคนรุ่นใหม่นะคะว่าให้หันกลับมาดูทรัพยากรท้องถิ่นในชุมชนของตัวเองนะคะมันอาจจะยังมีความหลากหลายมันอาจจะยังมีพืชเศรษฐกิจที่สามารถที่จะนำเอาไปใช้ประโยชน์ได้นะคะอยากให้เกิดการหมุนเวียนเศรษฐกิจในชุมชนเกิดขึ้นนะคะแล้วอย่างที่บอกไป ในตอนต้นนะคะก็คือสาคูเป็นพืชที่มหัศจรรย์นะคะก็ บางพื้นที่นะคะซึ่งไม่เหมาะในการปลูกเขาก็ยังพยายามปลูกสาคูนะคะเพราะฉะนั้นเราเองนะคะอยู่ในภาคใต้แล้วนะคะก็ต้องร่วมด้วยช่วยกันนะคะขอให้พืชชนิดนี้นะคะคงอยู่กับเราได้ตลอดไปนะคะก็อาจารย์ก็ขอฝากไว้นะคะแล้วก็ถ้ามีอะไรดีๆนะคะก็อาจจะมา แบ่งปันกันในคราวต่อไปนะคะก็ขอขอบคุณมากค่ะ